คิดดีทำดีสวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามชมรายการเวทีทำดีอยู่นะคะรายการที่นำเสนอแง่มุมความคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆบนโลกใบนี้รายการของเราจะนำเสนอ ซึ่งล่าสุดหลังจากที่ทางด้านผู้ชมได้ชมเวทีทำดีของทางด้านธรรมะของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีเจ้าวาดวัดยานนาวาเอาวันนี้ท่านผู้ชมจะมีโอกาสรับชมรับฟังธรรมะข้อคิดดีๆจากทางด้านของพระครูรัตนโสภณท่านเป็นเจ้าวาดวัดนายโรงเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้เมตตาจะให้ข้อคิดธรรมะต่างๆที่จะไปใช้ในการดำเนินชีวิตกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมกันนะคะนมัสการเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
นมัสการเจ้าค่ะพระคุณเจ้าเจ้าค่ะเนื่องจากว่ารายการของเราเป็นรายการที่เราจะนำเสนอแง่มุมความคิด
จะเจริญพร อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆก็ตามที่ทำให้ชีวิตของเราดำเนินไปอย่างมีความสุข
อืม อืม
มากกว่ามีความทุกข์ค่ะพระเดชพระคุณเจ้าค่ะแต่ที่เรียนไปว่าทางด้านของพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลีท่านเมตตาให้ธรรมะในเรื่องของการครองรักครองเรือน
อืมอืม อืม อืม อืม
ในเบื้องต้นไปแล้วเนี่ย วันนี้มีโอกาสมาที่วัดนายโรงซึ่งเรียกได้ว่าวัดนายโรงเองเป็นวัดที่ถ้าพูดถึงในเรื่องของกิจกรรมนั้นมีอย่างมากมายหลากหลายเลยทีเดียว
ด้วยความยินดี อืม อืม
ซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายของรายการของเรานั้นจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นกิจกรรม
อืม อืม
ชื่อปวงชนชาวไทยไม่น่าจะพลาดเลยนะคะกับกิจกรรมนี้แต่เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยก่อนที่จะเข้าในเรื่องของหลักธรรมค่ะคุณเจ้าเจ้าขาอยากจะให้ทางด้านของ
อืม อืม อืม
พระคุณเจ้าพูดถึงความเป็นมาสักเล็กน้อยของทางด้านของวัดนายโรงให้ทางด้านของท่านผู้ชมได้รับทราบสักหน่อยนะเจ้าค่ะ
ด้วยความยินดี วัดนายโรงนั้นเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อย ผู้ที่สร้างวัด คือท่านเป็นเจ้าของโรงละครชื่อนายกลับ
เจ้าค่ะ
นายกลับนี้เป็น เล่นละครมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2 รัชกาลที่3รัชกาลที่4และท่านมาโด่งดังในสมัยรัชกาลที่4ในยุคของท่านนะ
โอ้
ท่านมีละครในกำกับ7คณะด้วยกัน เล่นละครจนมีฐานะร่ำรวยแล้วก็มาซื้อที่ตรงนี้14 ไร่
เจ้าค่ะ
สร้างวัดขึ้นมาให้ชื่อว่าวัดนายโรงเจ้ากลับ คือวัดที่สร้างโดยเจ้าของโรงละครนอกนั่นเอง
เจ้าค่ะ
แล้วก็ เมื่อสร้างวัดเสร็จ ตอนที่สร้างวัดนั้นไปดูรูปแบบจาก2วัดด้วยกัน วัดพระเชตุพนหรือวัดโพแล้วก็ไปดูรูปแบบจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว
เจ้าค่ะ
และถัดจากนั้นท่านเองก็มาปรับให้มันสอดคล้องกับพื้นที่ แล้วก็เพราะฉะนั้นคือถ้าใครเข้ามาที่วัดในหลวงก็จะเห็นอุโบสถและวิหาร และกำแพงแก้ว มีลักษณะคล้ายๆกันกับสองวัดที่ว่าเนี่ย
เจ้าค่ะ
และตรงซุ้มประตูเนี่ย จะมีภาพฤาษีดัดตนอยู่ทุกซุ้มเลย มีภาพฤาษีดัดตนเคยมี นักศึกษาที่เข้าเรียนแพทย์แผนไทยนะ
เจ้าค่ะ
มาทำการศึกษาเปรียบเทียบระหว่างภาพฤาษีดัดตนกับ ภาพฤาษีวัดโพ จะมีความต่างกันอย่างไรบ้างพวกท่า
อ๋อเจ้าค่ะ
ของฤาษีดัดตน ก็อาตมาเองก็ให้สัมภาษณ์อยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับ ภาพเหล่านี้
เจ้าค่ะพระอาจารย์
แล้วก็ท่านเองก็นิมนต์หลวงปู่รอด มาเป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ อื
หลวงปู่รอดนั้นเป็นพระสายปฏิบัติ
ม
เดิมท่านอยู่วัดเงินหรือวัดรัชดาธิฐาน ก็นิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าอาวาส แล้วก็ด้วยที่หลวงปู่นั้นเป็นพระสายปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
สายปฏิบัติท่านเองก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก และที่สำคัญคือสายปฏิบัติเนี่ยเวลาท่านออกธุดงค์ คือท่านจะมีของไว้ป้องกันตัว
อ๋อเจ้าค่ะ
ของป้องกันตัวเวลาท่านไปเข้าไปในป่าไปในถ้ำไปอยู่ใน เขาเรียกว่าในที่ป่าทึบป่ารกเนี่ย บางทีมันจะมีพวกสัตว์ที่มีเขี้ยวเล็บพวกงูพวกสัตว์มีพิษต่างๆหรือแม้แต่บางครั้งมาเป็นเสียง
ค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นหลวงปู่ท่านเองก็ได้ วิชาในการทำเบี้ยแก้ ไว้ป้องกันและแก้ไขสิ่งไม่ดี
อ๋อ เจ้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์มีเขี้ยวเล็บเป็น เสียงหรือเป็นอะไรต่างๆที่มาหลอกหลอนเนี่ย ก็ถือว่าเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในเบญจภาคีที่เป็นที่รู้จักณปัจจุบัน
โถมาถูกวัดเลยนะคะจ้า
เป็นที่นิยม นิยม
เรียกได้ว่ามาทางสายวิปัสสนาพร้อมกับตอนนี้เราได้เห็น
อ่า
ในเรื่องของการนำเรื่องของพุทธคุณ
ใช่
มาใช้ในการดำเนินชีวิตในสมัยของยุคนั้นเรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยในการที่จะนำมาเตือนสติ
อ่า คือของหลวงปู่เนี่ยอย่างน้อยก็คือเป็นขวัญและกำลังใจ
ค่ะ ค่ะพระเจ้าค่ะ
ขวัญและกำลังใจเวลา ญาติโยมอยากจะได้ของดีไว้ป้องกันตัวไป หมายถึงว่าบางคนขึ้นบ้านใหม่บางคนไปเป็นทหารอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเมื่อก่อนเนี่ยสงครามก็อย่างน้อยก็จะต้อง
ใช่ค่ะ
มีของดีไว้ป้องกันตัวเพราะฉะนั้นถ้ามีของดีหลวงปู่รอดอย่างน้อยก็มีภูมิเขาเรียกว่า
อืม
มีสิ่งคุ้มกันที่ดีอยู่ในใจแล้ว
ค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการมีสิ่งคุ้มกันอยู่ในใจแล้วเนี่ยก็สืบทอดมาทำให้พุทธศาสนาของเรา
ใจ อืม ใจ ใจ
กับในเรื่องของการดำเนินชีวิตโดยการที่มีเรื่องของศีลมีเรื่องของสติมีเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมก็จะมาพร้อมกันเลยใช่ไหมคะพระคุณเจ้าเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสอันดีเลยเนื่องจากว่าในยุคสมัยของเราค่ะพระคุณเจ้าเจ้าค่ะคือเราเห็นแล้วแหละความแตกต่างระหว่างคนยุคเก่า
อ่า อืม อืม ใช่ ใช่อ่า อืม ใช่อืม อืม อืม
ความเชื่อความศรัทธาของคนยุคเก่ากับพุทธศาสนา
อืมอืม อืมอืม
ค่อนข้างจะแน่นแฟ้น
อืม
ค่อนข้างที่จะศรัทธาที่แรงกล้า
อืม
เมื่อมาถึงยุคปัจจุบันเราเข้าใจว่าสังคมโลกของเราเปลี่ยนแปลงไป
อืม อืมอืม
เป็นที่น่าตกใจมากที่มีสถิติว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่นับถือแม้แต่ศาสนาใดๆเลย
อืม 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 อืม
มันก็เลยเป็นทำให้เรามากำลังนั่งคิดว่า เอ๊ะแล้วทำยังไง
อืม
ในการที่เขาจะใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตโดยที่เราไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวใจ
อืมอืม
การดำเนินชีวิตของเขาจะอยู่ในเส้นทางแบบไหนในการที่จะสามารถเดินไปได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือว่า
อืม อืม
เมื่อเจอความทุกข์แล้วเขาสามารถที่จะนำสิ่งที่เขายึดถือนั้นนะคะ
อืม อืม
มาใช้ในการดำเนินชีวิตได้
อืม
ในทางพุทธศาสนาของเราเรามองว่าเรื่องของการเชื่อ การมีสิ่งที่ยึดมั่นนั้นสำคัญมากน้อยขนาดไหนคะหลวงพ่อเจ้าค่ะ
อืม อืม คือในโลกยุคใหม่เนี่ย คือพระสงฆ์เองก็จะต้องปรับตัว
ค่ะ
ให้สอดคล้องกับโลกที่มันเปลี่ยนไป ทำยังไงที่เราจะปรับบทบาทของวัดเองก็จะต้องปรับตัวให้สอดคล้อง
ค่ะ
คือถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยเด็กเขาเนี่ยโอ้โหรับรู้ข้อมูล วินาทีเลยนะเป็นวินาทีบางคนเนี่ยอยู่กับมือถือมาตลอด
เจ้าค่ะ
อยู่กับมือถือขาดไม่ได้ เวลาไปที่ไหนแล้วโอ้โหลืมมือถือเนี่ยมันวันทั้งวันเนี่ยไม่ต้องทำงานแล้ว ไม่เป็นอันทำงานเพราะฉะนั้น
เจ้าค่ะ
คือเมื่อเขาอยู่กับเสียงเหล่านี้ เราเองก็ต้องเข้าใจว่าอ๋อ กระแสของโลก กระแสของธรรม
เจ้าค่ะ
มันเองก็จะต้องมีการไหลเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับยุคสมัยโดยเฉพาะอาตมาว่าเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยคือถ้าเราพยายามปลูกฝัง
อืม เจ้าค่ะ
จัดสิ่งแวดล้อมให้เขาได้ดีเนี่ยอาตมาว่าเขาเองก็ พร้อมที่จะเข้ามา
ค่ะ
คือส่วนหนึ่งเองเราก็มีสิ่งที่เขาเรียกคอยกระตุกไว้บ้าง คือไม่ใช่ปล่อยให้เขาลื่นไหลไปตามกระแสอย่างเดียว
เจ้าค่ะ
ผู้ปกครอง อาตมามองว่าถ้าได้3สถาบัน หลัก เข้ามาช่วยกระตุก ช่วยมาก็เรียกว่าประคับประคองบุตรหลานของเรา
ค่ะ
บุตรหลานของเราเองก็จะเดิน ก็เรียกว่าเดินถูกทาง
เจ้าค่ะ
3สถาบันหลักนั่นคืออะไร1สถาบัน ครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ อย่างน้อยต้อง มีเวลา
อืม
คอยดูลูกนิดนึง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า ปล่อยให้ลูกอยู่กับคนใช้หรือแม่บ้านอยู่ตลอดมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีเวลา
เจ้าค่ะ
ดูแลลูกของเราด้วย แล้วก็ต้องคอยดูแลคอยเอาใจใส่เขา และส่วนที่สองก็คือสถาบันการศึกษา
อืมสำคัญมาก
สถาบันการศึกษานี้ก็ อาตมาว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
เจ้าค่ะ
ลองมาจากสถาบันครอบครัว คือทำยังไงที่จะเราพยายาม จัดการศึกษานั้น ให้เขา เรียกว่ามีความรักความผูกพัน
ค่ะ
กับเรื่องการศึกษากับเรื่องสถาบันการศึกษาเขาเนี่ย และก็ประการสุดท้ายก็คือสถาบันศาสนา วัดเองก็จะต้อง ปรับตัว
ค่ะ
จัด อบรมให้เขาให้สอดคล้องกับความต้องการของเด็กรุ่นใหม่แต่มาว่าถ้า3สถาบันเนี่ยช่วยกัน
อืม
จะทำให้เด็กนั้นเขาอย่างน้อยๆก็คือช่วยดึงเด็กให้เขา ในวัยของเนี่ยวัยกำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ย
เจ้าค่ะ
อาตมาว่าถ้าทุกคนทำหน้าที่ ทำหน้าที่ให้มัน สมบูรณ์
ค่ะ
พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่ให้สมบูรณ์ สถาบันการศึกษาก็ทำหน้าที่การศึกษาให้ดี และก็สถาบันศาสนาเองก็ มีหน้าที่ในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมตัวนี้เราจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนของเราที่กำลังลื่นกำลัง ไปกับกระแสของ
ค่ะ
โลกในปัจจุบัน
อย่างที่ทางด้านของพระคุณเจ้าบอกนะคะ
อืม อ่า
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือสภาพแวดล้อมในการที่จะหล่อหลอมให้กับเยาวชนที่เขาเติบโตขึ้นมาสำคัญจริงๆมีทั้งครอบครัวครอบครัวนี่คืออยู่กันตั้งแต่เช้า
อืม ใช่สำคัญมากสำคัญมาก อ่า อืมคุณ ใช่
บางวันเสาร์อาทิตย์ต้องอยู่กันทั้งวัน
ใช่
แล้วก็อยู่เช้าอยู่เย็น
อืม
แต่ระหว่างที่7วันของเขาก็คือจันทร์ถึงศุกร์อยู่กับ
อืม อืม
โรงเรียนอยู่กับสถานศึกษาอยู่กับเพื่อน
ใช่ อืม อืม
และที่สำคัญก็คือสถาบันที่เรียกอีกว่าขาดไม่ได้เลยก็คือสถาบันศาสนานั่นก็คือถ้าในด้านของพุทธศาสนาของเราแล้วเนี่ยมีส่วนสำคัญมากเลยในการที่จะนำพาในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนั้นไปให้เด็กๆเขาได้
อืม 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 อืมปลุก ถูกต้อง
ซึมซับแต่ไหนๆก็ตามเนี่ยใดๆจะเกิดขึ้นได้เลยถ้าเราไม่มีต้นแบบใช่ไหมคะคุณเจ้าเจ้าค่ะ
ใช่ อืม อ่ะถูกต้อง
ครอบครัวสำคัญวันนี้ผู้ใหญ่ทำหน้าที่นั้นได้มากน้อยขนาดไหนในมุมมองของทางด้านพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
ครอบครัว นี่แหละตัวสำคัญนี่แหละ ปัจจัยที่สำคัญปัจจัยที่สำคัญ
ค่ะ
ที่จะต้องพ่อแม่ เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุตรหลานของเรา
เจ้าค่ะ
คือเมื่อเป็นต้นแบบอย่างน้อยก็คือพ่อแม่เนี่ยให้ความรักเขา ให้ความรักให้ความผูกพันเด็กเขาก็เกิดความอบอุ่นใจ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเด็กที่ไม่ได้รับความอบอุ่นไม่ได้รับความรักคุณรักความรักจากคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไปคบเพื่อน
ค่ะ อืม
พอไปคบเพื่อนเนี่ยโอ้โหเพื่อนดีก็ดีไป
ค่ะ
แต่ถ้าเพื่อนไม่ดีล่ะ มันจะเข้ากับหลักพระพุทธเจ้าได้บอกว่าคบคนเช่นใดก็เหมือนเป็นเหมือนกับคนเช่นนั้น
อืม
คบคนดีก็ เป็นคนดีคบคน
ค่ะ
ชั่วก็เป็น เหมือนกับคนชั่ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เป็นเรื่องสำคัญมาก ที่เราจะช่วยกันดูแลสังคม
ค่ะนั่นเพราะว่า หนึ่งหนึ่งคนหรือหนึ่งชีวิตที่เขาเติบโตขึ้นมา
อืม ใช่
ดีที่สุดก็คือการได้รับความรักความเข้าใจในครอบครัว
อืม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นคนที่เรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
อืมอืม อืมอืม
เขาก็ต้องมีหลัก ธรรมมีคุณธรรมมีศีลธรรมหมายถึงว่าเราจะเป็นคนที่ต้องหล่อหลอมเขา
อืม อืม
ตัวเราต้องมีคุณธรรมจริยธรรม
อืม อืม
ไหนๆก็อยากให้ผู้ใหญ่ มองในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนั้นให้มากยิ่งขึ้นในมุมมองของทางด้านของพระสงฆ์เราเอง
อืม อืม อืม
ตอนนี้ทำยังไงเราจะได้เกิดกระแสของการที่จะทำให้ผู้ปกครองเห็นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนั้นเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม อืม
คือไม่ใช่เฉพาะสำหรับการดำเนินชีวิตของตัวเองแต่นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเป็นยังไง
อืม อืม
คนที่อยู่ใกล้เราจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
อืม ที่จริง อาตมาว่า คือถ้าสถาบันศาสนาเนี่ยเปิดพื้นที่วัด ทำกิจกรรมเพื่อสังคม กิจกรรมเพื่อสังคมอะไรก็คือเราสามารถจะจัดกิจกรรมได้หลากหลาย ในเรื่องการปลูกฝังพัฒนาเยาวชนของเราเนี่ย
เจ้าค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมเนี่ยก็เอาบุตรหลานเข้ามาบวชเป็นสามเณร
อืม
บวชเป็นสามเณรหรือไม่ ก็วันเสาร์วันอาทิตย์ คุณพ่อคุณแม่ก็พาเด็กมาเข้ามาที่วัดบ้างและวัดเองเมื่อชาวบ้านเข้ามาเยาวชนคุณพ่อคุณแม่พา ลูกหลานเข้ามาอย่างน้อยๆเราก็ต้องจัดมุมเพื่อที่จะให้เด็กเข้ามาแล้วก็ได้ความรู้ว่ามาตรงนี้นะแล้วได้พบปะ
ค่ะ
ได้ เจอแหล่งเรียนรู้ที่ดี
ค่ะ
อาตมาว่าเด็กเขาจะค่อยซึมซับไปเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดเขาก็ จะเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของสถาบันศาสนา
อืม
ทีนี้เมื่อเขา ซึมซับมันก็เป็นการสร้างนิสัย สร้างอุปนิสัย อย่าลืมว่าคนเรานะถ้า เกิดมันมาเริ่มจากความคิด ความคิดนี่สำคัญที่ทำยังไงที่เราจะปลูกฝังพัฒนาให้เยาวชนของเรานั้นมีความคิดที่ดี
อืม ค่ะ
มีความคิดที่ดีความคิดถูกต้องความคิดที่ดีงาม ปลูกฝังบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นนิสัยกลายเป็นอุปนิสัยทีนี้เมื่อมีอุปนิสัยที่ดีสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็น เขาเรียกว่าพอเราได้คนดี คนดีก็จะ เป็น กำลังของชาติของพระศาสนาอนาคตเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่เราจะช่วยกันปลูกฝัง
อืม
นิสัยอุปนิสัยที่ดีให้กับเยาวชน
สำคัญมาก
โอ้โหมากๆเลยทีเดียว
เพราะฟังจากทางด้านของ
อืม อืม
พระคุณเจ้ามองว่า
อืม
ต้นแบบหนึ่ง
ต้นแบบนี้สำคัญมาก
ต้นแบบหนึ่งสามารถที่จะทำให้เกิด
ต้นแบบสำคัญ
ต้นแบบสองสามสี่ไปได้
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆสังคมของเราวันนี้ขอสักมีคนที่คิดแบบเนี้ยคิดแบบทางด้านของคุณเจ้าว่า
อืม อืมอืม
เราจะเป็นต้นแบบของความดีเราจะเป็นต้นแบบของการ มีคุณธรรมจริยธรรม
อืม
สักหนึ่งต้นแบบ
ที่
ที่แน่วแน่
ที่จริงเนี่ย เมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งอาตมาได้ไปนำเสนอแนวคิด
เจ้าค่ะ
กับผู้บริหารโรงเรียนมาจากทั้ง4ภาค
อืม
มาประชุมกันที่โรงเรียนมัธยมวัดนายโรง
เจ้าค่ะ
ก็มาในโครงการ โรงเรียน สร้างเสริมสุขภาพ สร้างสุขภาวะ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็ถามว่า โรงเรียน จัด สภาพแวดล้อม
อืม
แล้วก็สามารถพัฒนาการศึกษามาถึงในระดับมัธยมวัดนายโรงเนี่ยพัฒนามาได้อย่างไร
เจ้าค่ะ
ทีนี้เขาก็เปิดโอกาสให้วัด โดยมีอาตมาเป็นผู้เป็นนำเสนอเปิดโอกาสให้เครือข่ายผู้ปกครองตัวแทนคุณพ่อคุณแม่
เจ้าค่ะ
เราก็นำเสนอไปว่าอาตมาก็บอกนำเสนอในที่ประชุมว่า คือถ้าเราต้องการให้บุตรหลานของเราเป็นคนดี อย่างน้อย ก็คือเราต้องจัดสภาพแวดล้อม โรงเรียน
ค่ะ
อย่างน้อยๆก็คือ เรื่องการใส่ใจการดูแลเด็ก คือเมื่อเขามาอยู่ในโรงเรียนเนี่ย ตั้งแต่8 โมงจนกระทั่ง3 โมงครึ่งหรือ4 โมงเนี่ย
เจ้าค่ะ
ทำยังไงที่เราจะ ปลูกฝัง ดูแลใส่ใจเขาให้เขา ได้เขาเรียกว่าได้ มีการเรียนรู้ได้มีการพัฒนาในทางที่ดี
เจ้าค่ะ
ส่งเสริมให้เขาได้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป
อืม
แต่มาก็เมื่อวานนี้ก็มองไปว่าคือเนี่ยถ้าทุกภาคส่วน ก็คือหนึ่งเราจัดสภาพแวดล้อมสองเราใช้พลังบวรในการขับเคลื่อน พลังบวรก็คือบ้านวัดโรงเรียนมาช่วยกันเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับโรงเรียนให้กับชุมชนเนี่ยมันสามารถที่จะอย่างน้อยๆก็คือ
ค่ะ
สถาบันเนี่ยก็จะมีความเข้มแข็
ค่ะ
ง
พูดถึงความเข้มแข็งของสถาบันเราขาดไม่ได้เลยนะคะพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
อืม อืมใช่ อ่า ใช่
บ้านวัดโรงเรียนและที่สำคัญยิ่งนั่น
ถูกต้อง เนี่ยตัวบวรนั่นแหละบวรก็คือความ
ค่ะ
ประเสริฐ สังคมจะมีความสมบูรณ์จะมีความประเสริฐได้เนี่ยสามประสาน
เจ้าค่ะ
เป็นปัจจัยสำคัญ
อย่างที่บอกว่าอย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วว่า
อืม อืม
วัดนายโรงนอกจากที่เราจะไปให้ข้อคิดมุมมองการใช้ชีวิตต่างๆในเรื่องของการศึกษาในเรื่องการพัฒนาเยาวชนแล้วเนี่ยในเรื่องของสำคัญยิ่งเลยก็คือในเรื่องของสถาบันเห็นบอกว่าล่าสุดเดี๋ยวจะมีกิจกรรมสำคัญแล้วใช่ไหมคะคุณเจ้าเจ้าขา
อืม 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 ใช่ อืม อืมอืม อืมที่จริงอาตมา ก็อยากจะเนี่ย เชิญชวน ให้ทุกภาคส่วนนั้นได้ช่วยกัน
เจ้าค่ะ
วัดเองก็เปิดวัดทำกิจกรรมเพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อสังคม คือถ้าไม่งั้นเราก็เด็กเราก็ จะไปตามกระแส
ค่ะ
ตามกระแสโดยเฉพาะกระแสในปัจจุบันยิ่งกระแสอะไรใหม่ๆมาเด็กชอบความอันนั้นค
อ่าชอบ
วามเป็นอิสระอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเขามีอิสระ
ความเป็นอิสระเพราะฉะนั้นถ้า เราไม่กระตุกเขาบ้างเขาก็จะลื่นไหลอะไรเขาคือในขั้นนี้เขายังแยกแยะไม่ได้ พอพ่อแม่ไปอันนี้หน่อยบางทีเขาก็ หาว่าพ่อแม่ อะไรนะ
อ่าค่ะ
ไม่รักเขาไม่อันนั้นนะเขา
ด้วยความห่างของเจเนอเรชันมีความมีเรียกว่าเป็นต้นเหตุนะคะ
อืม อืม อืม
ในการที่เราไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงระหว่างวัยได้
อืม
บางทีเด็กเขาจะมีมุมมองหนึ่งผู้ใหญ่เราจะมีมุมมองหนึ่งเนื่องจากว่าการเติบโตมานั้นแตกต่างกัน
อืมอืม อืมอืม
ผู้ใหญ่ในยุคของเราตั้งแต่สมมุติว่าวัยตุ๊กติ๊ก
อืมอืม
ขึ้นไปจนกระทั่งถึงวัยยุคเบบี้บูม
อืม อืม อืม
จะโตมาด้วยประสบการณ์
อืม
ด้วยการเรียนรู้จากตัวเอง แต่ในขณะที่เด็กๆ
อืม
ในเรื่องของประสบการณ์เขายังไม่มีแต่เขามีสื่อต่างๆที่อยู่ในมือแล้วก็เชื่อสิ่งนั้น
อืม อืม อืม
ทำยังไงทำยังไง
อืม
สองวัยเขาจะสามารถเชื่อมโยงในสิ่งที่เป็นเรื่องดีในการที่จะเดินไปคู่กันได้
แต่มามองว่า หนึ่ง อยู่ที่ทัศนคติ
ค่ะ
ทำยังไงที่เราจะปรับความคิดของเราให้มันสอดคล้องกับ สถานการณ์ที่เป็นไปและยอมรับว่าโลกตอนนี้มันเปลี่ยนไป คือถ้าเราแบบ จะอยู่เหมือนสมัยคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหม 50 60 ปี 30 ปีที่ผ่านไปเนี่ยมันก็ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเรา ในฐานะที่เป็นผู้ปกครองเป็นผู้ใหญ่เองก็จะต้องปรับตัวปรับใจ ว่าโลกมันเปลี่ยนไป เมื่อโลกมันเปลี่ยนไปนะเด็กยุคใหม่เนี่ยเขาจะ ต้องการอะไรที่มันเขาเรียกว่าฉับไว ฉับไวแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวข้อมูลข่าวสาร เราก็อย่างน้อยๆก็คือปรับจิตของเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกของเรา อย่างน้อยๆก็คืออย่าลืมว่า ลูกเราคนหนึ่งเผื่อที่จะ โอ้ หมายถึงว่าดูแลพัฒนามาจนกระทั่งเป็นเด็กดีได้เนี่ยอาตมาว่า
เจ้าค่ะ
คือถ้าเรา ปล่อยโอกาสตรงนี้ให้ผ่านไปนะ ดีไม่ดีเขาก็กลายเป็น เด็กเสียไปเลย
ค่ะ
ถูกสปอยเด็กทำให้เด็กนั้นเสียคนเสียเพื่อจะกลับมาได้อีกที ก็บางทีบางคนก็ช้าไป
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่เองก็ต้อง จะเรียกว่ามีความรับผิดชอบ
ค่ะ
<laughs> มีความรับผิดชอบ ในบทบาทหน้าที่ของความเป็นพ่อคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
เมื่อเรามีบุตรหลานขึ้นมาเราเองก็จะต้อง ทำยังไงที่จะทำให้บุตรหลานของเรานะเติบโตขึ้นมา
เจ้าค่ะ
ให้เป็นคนดี เป็นคนดีของครอบครัวและมีหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในอนาคต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่การเขาเรียกว่าการออกแบบให้ลูกเรา
อืม
การออกแบบ เป็นปัจจัยสำคัญ
เจ้าค่ะสำคัญมากเจ้าค่ะท้ายที่สุดนี้อยากให้ทางด้านของ
อืม
พระคุณเจ้าให้หลักธรรมให้ข้อคิดหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นคำคมสั้นๆเพื่อใช้เตือนใจในการที่เราจะมีชีวิตในยุคของ
อืม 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 อืม
ความล้นของ Data ข้อมูลข่าวสารแบบนี้กับเด็กเยาวชนหรือแม้กระทั่งทางด้านของผู้ปกครองค่ะ
อืม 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 ก็ในยุคปัจจุบันเนี่ย ก็ ในหลักพุทธศาสนา พุทธศาสนาก็บอกสรรพสิ่งนั้นตกอยู่ใต้อำนาจของความเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น พุทธเจ้าก็บอกชัดเจนว่า สรรพสิ่งนั้นมันตกอยู่ใต้ความเป็นอนิจจังความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น เราต้องปรับจิตของเรา ปรับทัศนคติของเราให้มันสอดคล้องกับโลกที่มันเปลี่ยนไป แล้วก็ ให้เราเดินตาม หลักของ ทานศีลภาวนา คือตัวนี้แหละจะเป็นตัวปลูกฝังให้ ชาวพุทธของเรานั้นเป็นคนที่เขาเรียกว่า มีความเอื้อเฟื้อ หนึ่งมีความเอื้อเฟื้อต่อกันมีความเมตตา ต่อกันและกันสองมีพฤติกรรม มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกัน และก็สุดท้ายก็คือจิตใจที่ดีจิตใจที่งดงามคนเราถ้ามีอย่างน้อยก็คือเป็นบุคคลที่ไม่เห็นแก่ตัว เป็นบุคคลที่มีปฏิสัมพันธ์มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและมีจิตใจดีงามอาตมาว่า นั่นแหละเป็นคนที่ ประเสริฐ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ อย่างที่เรียนท่านผู้ชมไปเบื้องต้นตั้งแต่ก่อนเข้ารายการ
อืม อืม
ทางด้านของวัดนายโรงกำลังจะมีกิจกรรมอยากจะให้ทางด้านของพระคุณเจ้าประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทางด้านผู้ชมของเรานั้นได้รับชมแล้วก็เผื่อว่าอยากจะร่วมกิจกรรมค่ะพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
ใช่ อืม อืม ด้วยความยินดีก็ในเดือนเมษายนเนี่ยอาตมาก็ได้ประชุมคณะกรรมการวัด แล้วก็ได้พูดคุยกับทาง ผู้บริหารของสำนักงานเขตบางกอกน้อยได้คุยกับทาง ผู้บริหารของโรงเรียนมัธยมวัดนายโรง เราจะจัดกิจกรรม จะจัด พิธีเจริญพระพุทธมนต์ขึ้นมาเพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ในงานนี้ ก็อาตมาได้ ไปกราบเรียน พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรมุนี วิเจ้าคณะกรุงเทพมหานครท่านเองก็ให้แนวทางว่า ก็เมื่อ สำนักงานเขตบางกอกน้อยมามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมก็อยากจะให้วัดในโรงนะ จัดในนามเขตบางกอกน้อย เดี๋ยวนี้ก็ไปปรึกษากับหลวงพ่อเจ้าคณะเขตท่านก็บอกว่าอ้าว งั้นเราก็จัดในนามเขตโดยนิมนต์เจ้าวาดในเขตบางกอกน้อยทั้งหมดเลยผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยมาร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยแด่ในหลวง ในวันที่ 5 เมษายนและนอกจากนี้ทางท่านผอ.เขต ก็ได้ทำหนังสือเชิญผู้บริหารสูงสุดของกรุงเทพมหานคร ตอนนี้อยู่ในระหว่างการ รอการตอบรับจากท่านผู้ว่าจากรองผู้ว่าและก็
ค่ะ
ทางปลัดกรุงเทพมหานคร นอกจากนั้นก็ได้เชิญผู้ประกอบการภาคเอกชนที่อยู่ ใกล้ๆวัดเนี่ยในเขตบางกอกน้อยมาร่วมในพิธีเจริญพุทธมนต์เพื่อถวายความจงรักภักดีในฐานะที่เราเป็นพระสงฆ์นิกรภายใต้ เขาเรียกว่าพระองค์ท่าน ก็เรามารวมพลังเพื่อ ถวายพระพร ชัยแด่พระองค์ท่านในวันที่ 5 เมษายนเวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นในวันนั้น
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางด้านของพระครูรัตนโสภณท่านเป็นเจ้าวาดวัดนายโรงและท่านก็มาให้ข้อคิดข้อธรรมของเราวันนี้รวมไปถึงประชาสัมพันธ์งานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 5 เมษายนอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการอยู่นอกจากจะได้ข้อคิดดีๆแล้วเรายังจะมีโอกาสในการที่จะร่วมทำความดีในวันที่ 5 เมษายน 2567 ที่จะถึงนี้นะคะวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วกลับมาพบกันได้ในเวทีทำดีในครั้งหน้านะคะวันนี้กราบลาท่านพระคุณเจ้า
ขอเจริญพร
แล้วก็กราบลาท่านผู้ชมพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ